สวัสดีค่ะ ยายใสพามาเบิ่งบักม่วงเนาะค่ะเนาะ บักม่วงฟ้าลั่นเนาะค่ะ ปีนี้บ่หลายปานใดค่ะ ปีนี้บ่ดกเนาะค่ะเนาะ หน่วยอันน้อยๆ บ่หลาย นับหน่วยก็ได้เนาะค่ะเนาะ ปีนี้บ่ติด บ่ค่อยติดหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หน่วยก็เริ่มสิเข้าแก่นเข้าอันนั้นแล้วเนาะค่ะเนาะ ปกติเดือนเมษาเขาก็สิเริ่มแก่เริ่มเหิมแล้ว อันนี้บ่ทันเหิมเนาะค่ะเนาะ พุ้นละ พฤษภาพุ้นละเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยมีหน่วยปานใดค่ะ มีส่ำนี้ มันล่อมมาแล่ม มันล่อมมาแล่ม บ่ค่อยมีหน่วยเนาะค่ะเนาะ นี่ แต่ละบ้านก็เป็นจั่งซี้ละ เจอปัญหาบักม่วงบ่ติด นี่ค่ะ มาเบิ่งใกล้ เบิ่งใกล้หน่วยใกล้เนาะค่ะเนาะ นี่หน่วยงามฟ้าลั่นนะ แต่ว่ามักมีหนอนมีแมงเนาะค่ะเนาะ มักมีหนอนมีแมง อันนี้ก็หล่นถิ่มค่ะ จะหล่นถิ่มหลายๆ ค่ะ หน่วยอ่อนต้นเต้นอยู่นะ นะ อันนี้ค่ะ นะ เขาก็สิอยู่ต่ำๆ จั่งซี้ก็มีเนาะค่ะเนาะ อยู่ต่ำๆ สูงๆ หน่วยบ่ค่อยหลายเนาะค่ะเนาะ ปีนี้หน่วยบ่หลาย นั่น อยู่สูงๆ ดอกก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ฝนบ่ค่อยดี ปีนี้ฝนบ่ดีค่ะ คันฝนดีเขาสิจับดีกว่านี้อยู่ นะ ยายใสสิพาย่างเบิ่งค่ะ <laughs> พาย่างเบิ่งเนาะ เป็นบ่หลาย แต่ก็ภูมิใจค่ะ ส่ำนี้